ทริปนี้ ก็ได้เดินทางออกไป ที่ จังหวัด นครพนม เพื่อเดินทางไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง และครอบครัว ซึ่งวัดนี้ ก็เป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง สำหรับสายมูไม่ควรพลาด ซึ่ง เป็นวัดที่ ได้ออกรายการของอาจารย์โอเล่มาแล้ว เป็นวัดที่น่า ไปกราบไหว้ ขอพรอย่างยิ่ง บรรยากาศภายในวัด ก็สวยงาม สะอาดสะอ้าน นี่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของ ประดิษฐานขององค์พญานาค มากราบไหว้ขอพร กันเยอะๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสว่างก็ เดินทางมาเที่ยวกราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ